โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอคเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Wild Bounty Showdown นะครับสากำนันสาวคาวบอยเออเกมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วคุณผู้ชมนะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากความปะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มกันเลยดีกว่าจ้ะ เสียงซาวแห่งความบรรลัยไส้ <laughs> ช่วงนี้คือเล่น bet แพงไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่เออกลับมาเล่น bet ถูกดีกว่า bet สอง bet สาม bet ห้า bet สิบบ้าบอ คือตั้งแต่ bet ยี่สิบขึ้นไปผู้ชมโอ้ไม่มีอะไรเข้าข้างเราเลยตรงนี้ดีดี ดีดี ดีของดีมีแต่ของดีๆทั้งนั้น เอาไปแล้วก่อนจะรับชมคลิปไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อไป ซื้อล้างหน้าเกียร์ไปเลยเพียร ไม่ต้องซื้อไม้แพงมากนะอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเออซื้อมาถูกๆพอได้ลุ้นพอได้อะไรไปนั่นแหละจาน มันก็คงไม่ได้แบบ จ่ายอะไรการงานสร้างขนาดนั้นหรอกมั้งอืมแต่พอถ้ามันจ่ายมากูก็เสียดายอีก โอ้ลูกนี้ใส่เบ็ดแพง ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแหละผู้ชม เฮ้ย มันน่าลงหรอก ดีๆลูกเป้ หลังจากที่พยายามมาสองสามรอบผู้ชมเอ้ย ยังไม่ประสบความสำเร็จกับเกมนี้ อุ้ย แล้วกับบวกมาหลายต่อตัวยาพาราแปดโอ้ What อีกสอง step ได้คูณพัน กูถามจริงเถอะ ว่าแล้วไงจาน <coughs> อุ้ยอุ้ย ขอไปผู้ชม จะได้ว่ะ ถ้าใส่เบ็ดแพงเนอะ และกับขวดเหล้ากับเค้กของโบเจ้าสวยงามพระองค์ จะได้อีกสอง step ได้คูณพันอ่ะ มันกลัวผมเลิกเล่นว่ะจาน เออถ้าได้คูณพันกูบอกเลยนะจากกูเลิกเล่นเกมนี้เลย อย่างนั้นคือ mission complete ครับ เราประสบความสำเร็จในเกมนี้แล้ว เออ ถ้าแบบได้คูณพันคือผมประสบความสำเร็จในเกมนี้แล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะ อีกนิดเดียว เฮ้ย เปิดหัวมาดีขนาดนี้ในเกมมันจะดีขนาดไหนวะจอด ดี ดูหมอกเล็กตุนหน่อยวะ เอาไปหาดิ อืมเบ็ดเอาเบ็ดสิบกันเอาเบ็ดสิบเบ็ดสิบเบ็ดสิบไหวอยู่ไป โอ้แปลกดีเหมือนกันแฮะ ว่าเล่นเบ็ดแพงไม่อยากกระจายอย่างนี้บ้าง พอใส่เบ็ดถูกเท่านั้นแหละอ๋อ อย่างกระเตรียมกันมา สภาพ โอ้ลูกไปมึงมึงก็แสนรู้เกิน ของดี PG ทั้งนั้น ไอ้พวกนี้มันลูกรัก PG ผู้ชม ฉลาดเป็นกฎ กูเลยอยากชอบ ดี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 นี่แหละดีกว่ามันไม่จ่ายคุณผู้ชม ดีกว่ามันไม่จ่ายอย่างน้อยก็ยังได้เห็นแบบตัวคูณแบบสูงๆบ้าง ดอกท้ายมันมาหมวกเต็มหน้า เต็มหน้าไม่รู้อ่ะสี่ห้าใบกูบอกเต็มไปหมดอ่ะ เออ ไปลูกเพ่ วาสนาคือสิบหมอก็แบบเป็นแพงๆดอก เล่นเป็นห้าเป็นสิบเป็นสิบละเพี้ยน บุญวาสนาเขามาถึง คือขยับเบ็ดเกินห้าสิบทีไรคุณผู้ชม สิ่งที่จะเห็นนะนะ ก็คือเกลือ เจ๊งทุกดอก อืม กูเลยยังชอบ เจ๊งทุกดอกแล้วบอกของดี <laughs> ธรรมดาคุณผู้ชมไอ้ที่คิดว่าจะหันเข้ามาทางด้านนี้แล้วก็ต้อง ทำใจยอมรับให้ได้นะสิ่งที่ท่านต้องเจอแน่นอนก็คือสิ่งนี้แหละ ฟรีเกมแรกกับเท็ดมาดิ เอาว่ะจาน เปิดหัวมาอย่างดีเออซื้อทีนี่จ่ายปุ๊บบะปุ๊บบับซัมเบ้และก็ฟรีเกมแรกมันต้องจับแล้ววันแล้วก็แข่งกับผลเรามาสวนยาพาราแปดมีตัวจ่ายต่อไม่มีตัวจ่ายครับเก้าสิบหกบาท แปดบนลงไป ตราบใดที่สงครามยังไม่จบเราก็ไม่อยากเออ แล้วก็ ไม่ต้องรับสมทหารอืมจริงก็พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องเล่นเสียง ดีๆเพี้ยน โอ้หมวกแถวแรกไม่ลงโอ้ยจ่าย ไม่นี่ไม่น่าจ่ายครับ เฮ้ย เก็บเก็บเก็บจัน แล้วก็ผ่านไป หมุนท้ายไม่จ่ายตามสไตล์ PG นั่นเป็นไร เอาโอเค ก็ กำไรอะกำไรลำหลับ สิบเอ็ดเท่า รวยกี่โมงเนี่ยลูกเพ่ ก็ดีแหละนะผู้ชมพูดถึงว่า เกมช่วงนี้มันก็ค่อนข้างตึงนะเป็นยังไงกันบ้างก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเออช่วงนี้ผมเล่นเกมตามคอมเมนต์นะผมเล่นเกมตามคอมเมนต์คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงผู้ชมนั่งอ่านคอมเมนต์เกมนั้นมาเกมนี้มาเออเกมนู้นน่าสนใจเกมนี้แบบจ่ายกี่เท่ากี่เท่าผมชอบมากเลยผู้ชม อยากเห็นภาพนี้เอออยากเห็นแบบสิ่งนี้อยู่ในช่องอยากเห็นสิ่งนี้อยู่ใต้คลิปเอ้ยผมได้มาพันสี่ร้อยเท่าผมได้มา bet หนึ่งนะสามพันบาทผมได้มา bet หนึ่งเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยผู้ชมนะไม่อยากเห็นแบบโอ้ผมเสียแอดไปลุยให้ผมหน่อยผมแก้แค้นให้ผมหน่อยแอดนู่นนี่นะผู้ชมคือ มันน่าหดหู่ใจ เออ และกาเอบาสวยงามปราแปดจ่ายด้วยเชกับหมวกสวยจัดปราจีแล้วก็เบรก มันควรไปต่อนะเมื่อกี้ เออ มันไม่ควรเบรกอ่ะ เออดีดีดีอย่างน้อยๆได้เรียนรู้พื้นฐานของคำว่าคอมโบ ไป เคมานั่นแหละกับหัวเราคอมโบของเจ้าสวยงามปราแปดไม่มีตัวจ่ายต่อผู้ชม